ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครออกมาบอกนะคะว่าเจ้าตัวรับสารภาพแล้วแรงจูงใจในการก่อเหตุเกิดจากมีปากเสียงกับพ่อต่อเนื่องกันมาแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยมันหนักถึงขั้นที่พ่อเนี่ยขู่จะตัดสัมพันธ์ความเป็นพ่อเป็นลูกกันลามไปถึงว่าเดี๋ยวจะตัดวรุษออกจากกองมรดกด้วยเจ้าตัวเกิดความแค้นสะสมแล้วอ่ะมีคำถามต่ออ่ะถ้างั้นอ่ะโกรธกับพ่อเนี่ยแล้วทำไมน้องโดนด้วยไปฆ่าน้องทำไม
เออ
ครับ
เจ้าตัวอ้างว่าน้องสาวเป็นผู้ป่วยออทิสติกทุกครั้งที่ทะเลาะกับพ่อเนี่ยน้องจะเข้าข้างพ่อตลอดพ่อพูดอะไรก็เห็นดีเห็นงามกับพ่อทุกเรื่อง
โอ้ย
เลยก่อเหตุกับทั้งสองคนซะเลยนะคะอ่ะนอกจากนี้นะคะนายวรุษเนี่ยยังให้การว่าขณะที่ตัวเองก่อเหตุมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่เคยใช้สารเสพติดไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วยังบอกอีกว่าหลังผลักหีบเหล็กลงน้ำไปประมาณห้านาทีตัวเองก็เริ่มสำนึกผิด
ครับ
ค่ะ
กลับใจแล้วอยากจะช่วยเอาพ่อกับน้องขึ้นมาทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจไปแล้วเพราะว่าถ้าดูหีบเหล็กเนี่ยจะเห็นว่ามันมีช่องขนาดใหญ่ที่เปิดให้น้ำเข้าได้เต็มๆพอจะช่วยขึ้นมาไม่ทันแล้วนายวรุษเลยบอกว่าก็เลยนั่งรออยู่ที่จุดเกิดเหตุในช่วงค่ำมืดจนที่สุดก็ถูกตำรวจเนี่ยตามจับอะค่ะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
ตำรวจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าหีบเนี้ยมีล้อเลื่อน อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นๆทิ้ง